ให้เนี่ยแล้วมาสักวันหวานบ่ทันได้เว้าให้แก้วได้จังใดเอาบอกให้ไผแกงมองน้องบ่สนสะเลยสัมชายสิมาเย้ยสัมชายสิมา
สวัสดีครับพี่น้องเป็นบรรยากาศรำถวายค่ะพี่น้อง
เย้ย โอ้ยเนี่ยชายเดือนสะพายร้อยเลยเดือนสี่มีน้ำอดคอยังเดือนหาจนมา น้ำจากฟ้าบดินยาดลงน้องให้ละอ่อนดินควันในกลมลงอิวผิวแนวใหม่ใบลงผู้หล่นตองก็ตกจากต้นยามแรงพอเงา เงาเงาจิต เงาจิตยิ่งคิดยิ่งมองเดินน้ำตาไหลนองก้าวร้องกลางวันเหี่ยวมา ดอกจันบานเรือแดงสวยเสียสวยวันไปงามตา ว่าควายเดินตามทุ่งนาและลำยายุกินพันไตกายน้องนี่ไปน้องไม่กายน้องนี่นี่ไปน้องไม่หาได้กินบ่ได้บ่มีน้ำอยู่น้องคนกะต้องรอแต่แข่งคนวนไปแถวลำธารซอยกันผู้น้ำย้ำคนแรงมันแห้งใจเอาหนีย้ำกลางคืนจังสีขันเดือนแจงพอง่ายโชคร้ายสิ่งอีสานความกันดารเหนือกว่าภาคใต้คนเที่ยวบ่ได้บ้านใหญ่เรือที่ไหลเข้าสู่เมืองกรุง ตุงตุงลุงตุงมาฟังเสียงสูงไม้แบบนี้ของแฟนแตนสีแลนแตนฟังเสียงแคนบ้านนายเอลสาวเสียงแคนพอหนุ่มมากลางมาเล่นสางเป่าเป็นระยะเอาปีนี้ไม่เหมือนปีเก่าปีนี้ไม่เหมือนปีเก่าเป็นเงาเงาไม่เหมือนก่อนเคยสาวนะเอ่ยหัวใจแห้งเหี่ยวสาวนะเอ่ยหัวใจแห้งเหี่ยวเดี๋ยวก่อนที่ฝ่าบ่มากันเดี๋ยวฟังดินตกข้างป่าทรงคนดีพร้อมก็มีคนรักแต่ปีบ่ทันแลงเปลี่ยนแปลงและการบ้านนา ต้นยาแดดเผาจนตายเห็นควายน้องก็สงสารกันดานหาน้ำไม่ได้ ห่วงมากก็คือพี่ชายผู้จะไปทำงานเมืองกรุงกินอิ่มท้องลืมพี่น้องอยู่หลังเธอมีมั่งไม่ห่วงคนกันดารในโลกเท่าแก่โรงงานเป็นผู้จัดการลืมน้องคนควายเดือนหัวควายมันปวดละมาบ้างเงาเดือนหัวควายมาปวดละมาบ้างเงาเนี่ยผู้ใดจังเจ้านออายจังสิคือเมื่อเสมอมันเอิดจากกันดานเมื่อเสมอมันเอิดจากกันดานยังว่าปานนักถูกห่วงชายบ่เงินบาน ห่วงพี่ชาย ฝากเงินบาน
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่สิบสี่กุมภานางจำน้องจือใจบ่ผือดอกไม้ละมาให้ซื้อหยัง คิดเบิ่งนางละเฮานั่งคุยกันเคยหัวเหมือนกันพักพิงอิงรัง นางจำได้หรือบ่ลืมละนอสาธุเด้อคือพ่อละวันนั้นแด่ใคร หัวใจที่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์ ดวงจิตละของพี่สบาย ดวงจิตละของพี่สบาย ถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอม ซองบ่ได้สิลวงบ่ได้สิพ้นละจ้องจำบนฟ้า กระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนา วันไหนจันทราจะหล่นลงถึงดิน ให้สู้ชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สู้ความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านละเฮือนสันคอนเก่า เขาเห็นหน้าเจ้าให้ขึ้นแล้วอย่ารอใคร คือพ่อละคนส่งเด้อนาง ให้คือพ่อคนส่งเด้อนางข้าเจ้ามาเมืองจันทร์ให้ส่งขึ้นเด้อน้อง ให้ส่งคืนเด้อนางน้อง
เชิญหมอลำเข้ารับวัตถุมงคลนะครับ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตวัฒนาการเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ อ่าน ตามลำดับนะครับ
เสร็จหรือยังท่านผู้ใหญ่
จัดเลยครับจัดเลย
อ่าจัดเลยได้แล้ว มาม่า อาทิตย์ มาม่า
พูดเบาๆก็เจ็บ
มาม่า
อ่ะตอนนี้ลูกเนมาก็มามามาร่วมสนุกสนานกับทาง
อ่าลูกแม่มา อ่าได้แล้ว
วัดบ้านของเรานะ
อ่า
สองหมื่นสองรวมกับไปสองพันเก้า
แต้มมาไว้ มา
เอาเข้ามา
ร้อยบาทครับ
มาอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ตอนนี้จบไหกำลังคึกคัก
กำลังคึกคัก
ปิดเที่ยงคืน
โอ้ยยังมาอีกอยู่ติ
ไม่มีที่ยืนตอนนี้
ไม่มีที่ตรงนี้
ทีมงานนี่แหม
ไม่มีที่ยืนมีแต่ที่นอน
เยี่ยมที่นะ
มีแต่ที่นอนไม่มีที่ยืน
เออเยี่ยมที่นอน
แอดมินเปียค่ะพี่น้องอาจารย์
อ่ามาลั่นกับยกเลิกมาเด้อ
หลวงพ่อจัดหรือยังหลวงพ่อ
ที่อาจารย์นักดนตรี
เสียงหวานเนาะ
เสียงหวาน
รับ
เราเพียงกับโอ้
วัตถุมงคลจากพระอาจารย์ค่ะพี่น้อง
ยมวน สมกับสอนคนกับคน
เป็นผู้มาล่ำ
งามงาม
แม่นครับ
เราเป็นผู้มา
พยองบ้านนี้คนก็ยกกับสวัสดิ์
เห็นงาม
อ่ะมาแล้วครับพี่น้องของเรามาร่วมสนุกสนานนะครับ
มาแล้วมาแล้วอันนี้รถเราพี่ใช่ไหมครับ
จกไหครับจก
ตรงไหนครับตรงไหนเราพี่อาจารย์บุญช่วยมันครับ
โอ้
อาจารย์พอ
พญานาค
นะครับท่าน
โรงเรียนพอ พอเลย
บรรยากาศลำถวาย
เพลงใหญ่
ครับผม
ท่านได้มีโอกาสมาเยี่ยมจกไห
มา ยกไห ท่านว่าไม่มาแล้วกลับมือเปล่า
ไม่ธรรมดา
ต้องเอารางวัลไปด้วย
ต้องเอาจักรยานดีกว่า
มามา เอารางวัลมา
เอาเอาเอามาครับเอามาเลยครับ
อันนี้พวก
อ่ามาดู
แม่แก้มแม่
สองใบครับคุณพี่เราสองใบ
มาดู
ศิลปินพวก
ลุ้น
ได้ไหมได้ไหม
ศิลปินก็จะไป
ลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น
เตรียมตัวค่ะพี่น้อง
ลุ้นพัดลม
เฮ้ยเฮ้ย
ในการ
เฮ้ย
อากาศหนาวอะไรครับอะไรครับ
ขึ้นโชว์
โอ้ย
โอ้
ตอนสามทุ่มก็จะแสดงแล้วครับพี่น้อง
ยไปทะเบียนหน้าพ่อ มาม่า
มาม่า
หนึ่งห่อพูดเบาๆ
อย่าว่าดังอย่าว่าดัง
พูดเบาๆก็หกเขต
นี่สอยดาวพี่น้อง
มาม่าอีกแล้ว
มาม่าโอ้ย
เอาไปต้มกินนะครับคุณแม่
เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
วุ้น
นะครับ
ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง
เส้นได้ โอเคเลย
ฟังข้างหน้าเวทีก็เป็นป๋อมแป๋มกำลังถ่ายน้อง
ดีใจด้วยนะครับได้มาม่า
วันนี้มาม่าขายไปแล้วประมาณสาม